สวัสดีครับสวัสดี FC อีกา Channel ทุกท่านครับวันนี้ผมอ้นอีกามารายงานตัวนะครับ คลิปนี้นำเสนอประเด็นเกมใหญ่ และยาก ของหงส์แดงลิเวอร์พูลนะครับในการออกไปเยือนที่ท็อตแนมฮอตสเปอร์สเตเดียม บ้านของไก่เดือยทองนะครับในศึกซุปเปอร์ซันเดย์ที่ทุกคนห้ามพลาด เกมนี้มันสะเดาเร้าใจอย่างแน่นอนนะครับเรามีประเด็นที่น่าสนใจ เรามี line up สภาพทีมบทสัมภาษณ์ของคล็อป มาฝากกันนะครับมาคัดแบบเนื้อเนื้อเน้นๆเลยสำหรับในเกมคู่นี้โฟกัสกันที่คู่นี้คู่เดียวนะครับฟังกันจบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ส่งคอมเมนต์ใครไม่เคยกด sub กดกระดิ่งไปแจ้งเตือนกด See First เพื่อเห็นก่อนนะครับชื่นชอบแนวทางนี้แนวทางการวิเคราะห์วิจารณ์ตรงไปตรงมาแบบนี้ช่วยกัน support ช่องทางของอีกาด้วยนะครับเพราะว่าที่นี่ Eka Channel เป็นช่องทางของแฟนบอลทุกสโมสรครับ เกมในซูเปอร์ซันเดย์วันอาทิตย์นะฮะอีกหนึ่งเกมที่น่าสนใจมากๆไม่อยากให้ใครเนี่ยพลาดเลยนะครับนั่นก็คือการที่หงแดงไปเยือนไก่เดือยทองที่ลอนดอนเหนือครับ นี่คือเกมใหญ่และยากสำหรับลิเวอร์พูล ถ้าหากลิเวอร์พูลต้องการที่จะพาตัวเองกลับมายืนหยัดอยู่บนเส้นทางที่ถูกต้อง เกมนี้จริงๆ ต้องวางเป้าเลยครับว่าต้อง3แต้มเท่านั้น หรือถ้าไม่ได้3แต้ม ก็ต้องไม่แพ้ ไม่อย่างนั้นเนี่ย ทรงเสียแน่นอนแล้วจะทำให้ความมั่นใจหดหายไปด้วยนะครับหลังจากที่เรียกความมั่นใจกลับคืนมาบ้างในเกมที่เอาชนะนาโปลียิง2ประตูในช่วงท้ายเกม แล้วก็ผ่านเข้าสู่ในรอบ น็อกเอาท์ศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับ สิ่งที่น่าสนใจของเกมนี้มีอะไรบ้างนะครับไปดูกันที่ข้อแรกของสิ่งที่น่าสนใจก่อนเลยนะครับนั่นคือการประกาศขอสู้สุดตัวในการพาทีม หงแดงให้กลับมา ยิ่งใหญ่ครั้งหนึ่งกลับคืนสู่ฟอร์มที่ยอดเยี่ยมนั่นคือการประกาศของเจอร์เกนคล็อปเจอร์เกนคล็อปยอมรับเลยนะครับว่าซีซั่นนี้เป็นซีซั่นที่หงแดงออกสตาร์ทไม่ดีเลยครับมีข้อผิดพลาดโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเกมรับ รวมไปถึงลิเวอร์พูลต้อง พุ่งชนกับปัญหาอาการบาดเจ็บรบกวน ในกลุ่มผู้เล่นของคีย์แมนครับ ซึ่งแน่นอนครับหน้าที่ของเขาคือการพาลิเวอร์พูลไปยืนอยู่ในจุดที่มันถูกต้องจริงๆ หงแดงเคยเล่นได้ดีกว่านี้เล่นได้แข็งแกร่งกว่านี้แต่ตอนนี้พวกเขายังคง3วันดี4วันป่วยชนะในเกมอย่างซิตี้ชนะเวสต์แฮมแล้วมาแพ้2ทีมท้ายตารางเป็นเรื่องที่เขารับไม่ได้ก่อนหน้านั้นเขาก็ออกมายอมรับเลยว่าเขาวางแผนผิดพลาดไม่นึกไม่ฝันมาก่อนนะครับว่าหงแดงจะมีปัญหารายล้อมรอบด้านเยอะแยะแบบนี้แต่คนที่จะเข้ามากอบกู้ วิกฤตตรงนี้ของหงแดงมันไม่ใช่ใครที่ไหนครับนั่นคือเจนคล็อปคนนี้คนเดียวเท่านั้นเพราะว่าที่ผ่านมา หงแดงเคยฟุบและฟื้นด้วยน้ำมือด้วยมันสมองของเจอร์เก้นคล็อป แน่นอนครับคล็อปก็จะเป็นคนเดียวที่ต้องรับผิดชอบกับงานใหญ่ครั้งนี้โดยเริ่มจาก เกมกับสเปอร์เลยครับซึ่ง2เกมก่อนพักเบรกทีมชาติเข้าสู่ในช่วงฟุตบอลโลกเป็น2เกมที่สำคัญสำหรับลิเวอร์พูลเป็นอย่างมากถ้าให้ดีควรจะต้องมีถึง6แต้มแล้วบอสคล็อปก็ออกมายอมรับว่าตอนนี้ หงแดงของเขาอยู่ในช่วงกำลังต่อสู้กับการคืนฟอร์มที่ยอดเยี่ยมและถ้าหากทำได้ในเกมใหญ่เกมยาก กับสเปอร์มันอาจจะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของซีซั่นนี้และจะทำให้ลิเวอร์พูลสามารถ save ซีซั่นของตัวเองได้ ก่อนไปถึงในช่วงตลาดหน้าหนาวที่ว่ากันว่าคล็อปกับ FSG มีการคุยกันแล้วจะลงตลาดในหน้าหนาวครั้งนี้ด้วยนะครับสิ่งที่น่าสนใจในข้อที่2ครับคล็อปบอกว่า เขา โฟกัสไปที่เกมกับสเปอร์มากๆแล้วมีการเตรียมความพร้อมในการรับมือแล้วก็เฟ้นหากลยุทธ์ในการโจมตีเพื่อยิงประตูเพื่อเป็นผู้ชนะของเกมในค่ำคืนวันอาทิตย์คล็อปให้เครดิตและเคารพคู่แข่งอย่างสเปอร์เป็นอย่างมากคล็อปบอกว่าสเปอร์ของคอนเต้เป็นทีมที่ดีเป็นทีมจอมแท็กติกเป็นทีมที่เล่นเกมรับได้อย่างแข็งแกร่งแล้วก็ยอดเยี่ยมและเป็นทีมที่มีเกมโต้กลับเป็นอาวุธหนักอาวุธสำคัญที่จะทำลายล้าง ผู้เล่นฝั่งตรงข้ามได้ตลอดเวลาซึ่งแน่นอนครับเมื่อเจอกับทีมแบบนี้เราต้องไปเยือน สิ่งที่คล็อปกับทีมงานต้องทำคือการทำการบ้านให้เนียบให้ละเอียดให้รอบคอบที่สุดและเขามองว่าวิธีการเล่นในเกมแชมเปี้ยนส์ลีกกับนาโปลีมันคือวิธีที่ดีที่สุดสำหรับในการงัดฟอร์มที่ดีที่สุดออกมาใช้งาน กับสเปอร์ครับ คือเกมกับสเปอร์เนี่ยมันยากแน่ครับแม้ว่า Head to Head ที่ผ่านมาหงแดงจะดูดีกว่าสเปอร์นะครับแต่การออกมาเยือนแล้วที่ผ่านมาสเปอร์ในยุคคอนเต้ก็เคยทำแสบใส่ ลิเวอร์พูลมาแล้วนะครับในซีซั่นที่แล้วที่พวกเขาไม่แพ้แล้วมันกลายเป็นหนึ่งในเกมที่หงแดงเสียแต้ม พอเสียแต้มปุ๊บนี่ก็เป็นหนึ่งในเกมที่ หงแดงพลาดแชมป์ปล่อยแชมป์ให้กับทางฝั่งของเรือใบสีฟ้าด้วยนะครับดังนั้นนี่คือเกมที่คล็อปบอกว่าเขาจะต้องทำการบ้านและเตรียมความพร้อม ให้ดีที่สุดแล้วก็มั่นใจได้ว่า จะออกจากสนามของสเปอร์ด้วยการเป็นผู้ชนะของเกม สิ่งที่น่าสนใจในข้อที่3ครับคล็อปบอกว่า แฟนเดอะค็อปจับตามองการเล่นของดาร์วินนูเยส คล็อปค่อนข้างโปรดปรานดาร์วินนูเยสเป็นอย่างมากครับเขาเชื่อว่าเด็กคนนี้ จะเป็นกำลังสำคัญให้กับลิเวอร์พูลไปอีกยาวๆโอเคในช่วงแรก อยู่ในช่วงของการปรับตัว จากลีกโปรตุเกสมาอยู่ในพรีเมียร์ลีกเนี่ยมันยากแน่นอนเพราะว่าลีกนี้เพียบไปด้วยเสือสิงห์ทิงรัฐเขาต้องมีการปรับตัวให้เข้ากับระบบการเล่นของหงแดงให้เข้ากับเพื่อนร่วมทีมรวมไปถึง ให้เข้ากับฟุตบอลของอังกฤษโดยแท้แต่ในมุมของคล็อป เขาก็เชื่อมั่น ว่าดาร์วินนูเยสก็จะสามารถ เป็นหนึ่งในอาวุธหลักที่พร้อมที่จะทำลายล้างแนวรับของสเปอร์เช่นกัน ต่อให้ว่าแนวรับของสเปอร์จะมีความแข็งแกร่งเพียงใด แต่ดาร์วินนูเยสก็ไม่เคยกลัวใครครับ นี่คือสิ่งหนึ่งที่คล็อปหยิบยกมาพูดเขาบอกว่าดาร์วินนูเยสเนี่ยเปรียบเสมือนเป็นนักสู้เป็นพวก fighter แล้วสามารถเป็นภัยคุกคามที่อันตรายในกรอบเขตโทษได้และรวมไปถึงดีมากพอสำหรับที่จะเป็นคน ที่จะคอยชี้ชะตา อนาคตของลิเวอร์พูลได้เหมือนกัน แต่ขออย่างเดียวครับ ขอเรื่องการจบสกอร์ให้มันเฉียบคมเพราะดาร์วินนูเยสถือว่าเป็นหนึ่งในกองหน้าที่ได้รับการยกย่องว่า เป็นกองหน้าที่หาพื้นที่ได้เก่งที่สุดอีกคนหนึ่งเป็นกองหน้าที่สามารถที่จะทำประตูด้วยลูกโหม่งได้ค่อนข้างเด็ดขาดรู้วิธีในการที่จะโหม่งประตูในแต่ละจุด แต่เหนือสิ่งอื่นใดครับคล็อปเองก็บอกว่า เพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่อยู่รอบข้างของเขาเนี่ย ก็ต้อง support เขาด้วย จะไปฝากความหวังไว้กับดาร์วินนูนเยสเลี้ยงตะลุยตะบี้ตะบันไปอยู่คนเดียวแล้วยิงประตูเนี่ยมันยากนะฮะมันต้องมีการ support จากข้างๆโดยเฉพาะฟูลแบ็กที่ต้องมาฮะ ฟูลแบ็กที่ต้อง มาคืออะไรครับทำ assist ไงฮะ การ cross การเปิดการผ่านบอล มันต้องเข้าเป้าไปที่เป้าหมายโดยเฉพาะยิ่งเป้าหมายอย่างดาร์วินนูนเยสที่สามารถทำประตูได้ทั้งภาคพื้นและลูกกลางอากาศร็อบโบด้วยหรือจะเป็นซิมิกาสหรือจะเป็นเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนที่เปิดซีซั่นมาเนี่ย เขายังไม่มี assist เลยดังนั้นนี่คือสถานการณ์ที่น่าสนใจ ทีนี้เราไปดูสภาพทีมและ line-up ของ2ทีมนี้กันครับเริ่มจากฝั่งเจ้าบ้านสเปอร์ก่อนครับ อย่างที่รู้กันคอนเต้กุมขมับเลยโอ้โหปวดหัวมาก อะไรกันนักหนา กองหน้าหายไปละ3คนนะครับ ตีซนซนฮึงมิน บาดเจ็บบริเวณกรอบกระดูก ตรงเบ้าตาเล่นไม่ได้ แต่น่าจะทันฟุตบอลโลกริชาร์ลิสันโบกมือ bye bye ไปแล้วก่อนหน้านี้เดยันครูเซฟสกี้อีกหนึ่งตัวแปรสำคัญยิงประตูก็ได้ assist ก็ดีก็ไม่สมบูรณ์มันก็เลยทำให้ตอนนี้ กองหน้าตัวหลักเลยเหลือเพียงแค่แฮร์รี่เคนครับแต่แฮร์รี่เคนคนเดียวมันไม่พอ ดังนั้นนี่น่าจะเป็นเกมที่คอนเต้ ต้องพึ่งพาความสามารถของลูคัสมูรา ลงเล่นเป็นคู่กองหน้ากับแฮร์รี่เคนด้วย ใหญ่หนึ่งเล็กหนึ่งคล่องตัว ต้องมาดูว่าการประสานงานระหว่างเคนกับมูราจะเป็นยังไงแล้วจะมีการเปลี่ยนระบบมาเล่น 3-5-2 ครับคู่หน้าคือมูรากับเคน ตรงกลางเนี่ยอัดแน่นไปเลยครับ ตัวดุดุเล่นเกมรับดีๆเชื่อมเกมดีๆอย่างเบนชานกู ฮอยเบียกที่จะคอยขยับดันขึ้นสูงเพื่อสร้างโอกาสในการยิงประตูนอกกรอบเขตโทษที่เขาทำได้ดี ส่วนอีฟบิสซูมาก็จะปักหลักอยู่ตรงกลางคอยปัดกวาดเช็ดถู ปัดเป่าสิ่งอันตรายที่จะมาจากลิเวอร์พูลด้านข้างสองฝั่งครับจะเป็นแซสเซยงเล่นด้านขวานะฮะตอนนี้เขาให้โอกาสแซสเซยงเล่นด้านขวาด้านซ้ายจะใช้ลูกเก่าประสบการณ์ของอีวานเปริซิช ที่จะคอยช่วยมาเติมเต็มและผ่านบอลให้กับทาง แฮร์รี่เคนและก็ลูคัสมูราคอยเข้าทำประตูด้วยแนวรับไม่มีคริสเตียนโรเมโรนะครับนี่ก็เป็นข่าวร้ายแต่ก็จะใช้เอริกไดเออร์ทางออกมาเล่นเป็นเซนเตอร์แบ็กฝั่งขวาครับด้านซ้ายจะเป็นเบนเดวิสส่วนตรงกลางจะเป็นลองเล่ ยืนเป็นเซนเตอร์ตัวกลางนะครับนี่คือสภาพทีมและ line up ตัวจริงของสเปอร์ ทีนี้มาดูฝั่งของหงแดงทีมเยือนกันบ้าง ซึ่งก็ต้องยอมรับว่าที่ผ่านมาครับเจอร์เก้นคล็อปทีมงานโดนอาการบาดเจ็บพุ่งชนเล่นงานแบบสะบักสะบอมเป็นอย่างมากครับซึ่งคล็อปเองก็ยอมรับว่า เรื่องของร่างกายไม่พร้อมของ key man มันก็ส่งผลต่อความพร้อมของทีมเหมือนกันการเล่นของทีมเหมือนกัน แต่ในเกมนี้ดูเหมือนว่าน่าจะเป็น 11 ตัวจริง line up ที่ดีที่สุดในรอบแบบ 13-14 เกมทุกรายการของลิเวอร์พูลเลยครับ นายประตูเหมือนเดิมครับอลิซงเบเกอร์แบ็คขวาก็คนเดิมครับเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนยังคงได้รับโอกาสจากคล็อปต่อไปเพราะว่าดีที่สุดสำหรับตำแหน่งนี้แม้ว่าคาวินแรมซี่จะทำได้ดีในช่วงเกมก่อนก็ตามทีนะครับแต่มันเร็วเกินไปในการที่จะมาเล่นกับสเปอร์ ด้านซ้ายก็จะเป็นโรโบแอนดรูโรเบอร์สันครับคู่เซนเตอร์ครับ ข้อดีคือการมาของอิบราฮิมาโกนาเต้มาทำให้เขาสามารถแบ่งเบาภาระ ให้กับทางเฟอร์กีฟันไดได้โกนาเต้ในเวลาที่ฟิตทุกคนคงทราบดีว่ามีความน่าเชื่อถือและก็ไว้ใจมากกว่าโจโกเมสแดนกลางตรงนี้ครับ3ประสานชุดเก่งเลยครับเฮนเดอร์สันพร้อมแล้วนะครับในเกมนัดนี้เตียโกกันตาร่าก็สมบูรณ์แล้วนะครับฟาบินโย ก็แม้ว่าที่ผ่านมาจะฟอร์มตกนะครับแต่พอได้เล่นร่วมกับเตียโกกับเฮนโดนั้นมันอาจจะทำให้ฟาบิโยกลับคืนสู่ การเป็น top form ก็ได้ส่วนข้างหน้านะครับคาดว่าจะใช้บ๊อบบี้ฟิมิโนเป็นกองหน้าหมายเลข9แล้วทางเอา ดาร์วิน นูนเยสครับมาเล่นเป็นกองหน้ากึ่งปีกด้านซ้ายครับเพราะว่าเขาเคยเล่นกับทางเบนฟิก้าแล้วทำได้ดีแล้วเป็นกองหน้าที่มีความเร็วมีความคล่องตัวพอสมควรด้านขวาจะเป็นโมซาลาห์นะครับนี่คือ line up ตัวจริงของ ลิเวอร์พูลครับเอาตรงๆเนี่ยถ้าวัดกันในเรื่องของ ตำแหน่งต่อตำแหน่งหงแดงดูดีกว่านะถ้าเป็นชุดนี้เพราะว่าสเปอร์ไม่มีซนไม่มีริชาร์ลิซอนไม่มีคูลูเซฟสกี้ นะครับนี่คือ line up ของทั้งฝั่งไก่และหง ทีนี้มาดูความน่าจะเป็นกันครับผมไปไล่อ่านเลยนะครับทางสื่ออังกฤษ กูรูนักวิเคราะห์ ต่างมองแบบเป็นเสียงแตกกันไปเขาบอกว่าเกมนัดเนี่ย หงแดงมีความจำเป็นที่จะต้องมีวินัยในเกมรับเอาให้เหมือนในเกมที่ชนะแมนซิตี้ได้ เพราะว่าอะไรครับหงแดงมักจะเสียประตูก่อน จากความผิดพลาดของตัวเอง แล้วก็รวมไปถึงการเล่นนอกบ้าน ของหงแดงปีนี้ไม่ดีไม่ชนะใคร5เกมหลังสุดในเวทีพรีเมียร์ลีกที่ออกมาเยือนแต่พวกเขามีโอกาสในการที่จะยิงประตูทางสเปอร์เหมือนกันเพราะว่าสเปอร์ช่วงที่ผ่านมาก็แกว่งๆด้วยนะครับแล้วก็มีเสีย2ประตูขึ้นใน2จาก3เกมหลังสุดที่ลงสนามและที่สำคัญครับ head to head ของลิเวอร์พูลทำได้ดีนะครับ10นัดหลังสุดที่หงแดงเจอไก่ทุกรายการไม่แพ้แต่ตรงนี้ครับวัดกันที่ความละเอียดเล็กๆน้อยๆถ้าหงแดงอยากชนะเกมรับคุณต้องแน่นและเกมรุกคุณต้องทำให้ได้เพราะที่ผ่านมาสร้างโอกาสได้ดีนะครับแต่เกมรุกเนี่ยโอ้โห ใช้โอกาสเปลืองเกินไปยิงทิ้งยิงขว้างเกินไปยิงตรงกรอบได้แต่มันต้องเปลี่ยนตรงกรอบนั้นเป็นประตูด้วยส่วนสเปอร์ก็จะใช้ในแง่ของการเล่นบู๊ดุดันกองกลางตัดเกมหนักๆเข้าทำพวกบรรดากองกลางของลิเวอร์พูลถ้าทำได้ตัดตรงนี้ได้มันก็จะเป็นอีกหนึ่งจุดยุทธศาสตร์สำคัญที่จะทำให้สเปอร์มีแต้มเกมนี้ มีโอกาสในการที่จบด้วยผลเสมอครับ แต่ถ้ามองถึงในเรื่องของชัยชนะก็ต้องบอกเลยว่า เสียงแตกสองฝั่งเลยครับ ก็บอกว่าลิเวอร์พูลเนี่ยยังแย่ในเรื่องของ เกมรับเสียง่ายนอกบ้านไม่ดี ส่วนสเปอร์ มีแฮร์รี่เคนคอยฉกฉวยโอกาส ซึ่งก็ต้องขึ้นอยู่กับรายละเอียดเล็กๆน้อยจริงๆนะครับแต่ถามว่าเกมคู่นี้จะเป็นยังไง ยังมองว่าลิเวอร์พูลน่าจะมีแต้ม กลับออกจากลอนดอนได้ก็ต้องลุ้นเอาครับ ว่า จะชนะหรือได้1คะแนนกลับไป พวกคุณล่ะครับมองว่ายังไงครับส่งคอมเมนต์เข้ามาฟังกันจบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับส่งคอมเมนต์ใครไม่เคยกด sub กดกระดิ่งแจ้งเตือนกด See First เพื่อเห็นก่อนนะครับชื่นชอบแนวทางนี้แนวทางการวิเคราะห์วิจารณ์ตรงไปตรงมาแบบนี้ช่วยกัน support ช่องทางของอีกาด้วยครับเพราะว่าที่นี่ Eka Channel เป็นช่องทางของแฟนบอลทุกสโมสรครับ